ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมพิเศษของเอ่อ เรานะคะที่เพิ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า นะคะ อาจจะโพสต์ลงไปใน เพจ Facebook นะคะ คราวนี้ก็เลยจะมาแนะนำกับเพื่อนๆที่ เอ่อเป็น เอฟ ซี หรือว่าแฟนของช่อง Dr. Gon Sukkasem กรวันฟาร์ม Channel นะคะ ใครเนี่ยค่ะที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไปแล้ว แล้วได้ผลดียังไง พืชใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองส่ง ภาพมานะคะ สามภาพ ก็คือกติกาก็คือภาพแรกเนี่ยให้ส่งภาพที่ เราคู่ถ่ายคู่กับขวด แล้วก็ต้นพืชที่เราใช้ อาร์ ดี ไปนะคะ ส่วนภาพที่สองก็คือเป็นภาพที่ถ่ายมุมกว้างนะคะ ถ่ายมุมกว้างเลยที่ในสวนที่เราใช้นะคะ แล้วก็ภาพที่สามเป็นถ่ายแบบมุมเฉพาะ คือเราเจาะจงไปเลยแบบใบเป็นยังไง หรือหรือดอกใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ถ่ายแล้วส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ อาร์ ดี ตัวเล็กนะคะ ส่งเข้ามาแล้วก็เราจะมีเสื้อแจกฟรีให้กับทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อของคุณสุภาพสตรีนะคะ แล้วก็ส่วนของสุภาพบุรุษก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองร่วมสนุกนะคะ แล้วก็ส่งภาพถ่ายกันเข้ามานะคะ ว่าใช้ อาร์ ดี แล้ว ได้ผลยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงสนใจหรือหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะคะ หกเจ็ดเก้า ศูนย์หกหกสาม นะคะ ค่ะ ก็ยังไงลองลองส่งภาพเข้ามานะคะ
ข้าวปลาที่มี
ติดต่อได้ที่เชอรี่เลยนะคะ
เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน
สวยงาม
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ถ้าเราใช้กับพืชเนี่ยก็ฉีดพ่น ฉีดพ่นเป็นประจำนะคะ ใช้ สองซีซี นี่ฉีดพ่นเป็นประจำทุก สาม วัน หรือว่าถ้าจะเป็นโรคเน่าโคนเน่านั่นนะคะ ก็จะใช้ปริมาณ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ห้าวันถึง เจ็ด วันนะคะ โรคเน่าโคนเน่าก็จะค่อยๆหายไป เพราะว่าจะสารตัวนี้จะไปเป็นเกราะ ป้องกัน การเกิดเชื้อรา การเกิดโรคเน่าโคนเน่าได้นะคะ เขาจะมีสาร มีไขมัน มีสารต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองจาก โรคพืชต่างๆนะคะ พวกเพลี้ย พวกแมลง โรคเชื้อรา ท็อปล่า นะคะ ก็ ลอง นำสารตัวนี้ไปใช้ดูนะคะ สำหรับพืชผักปัจจุบันนี้คนที่ รับประทานผักเยอะนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ จะทำให้ร่างกาย ดีขึ้นนะคะ ไม่ ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ คนก็จะหันมารับประทานผักผลไม้มากขึ้น การ ที่เราใช้กับพืชผักผลไม้ ผลไม้ที่ ได้ใช้สารตัวนี้ไปนะคะ ผลเนี่ยจะสวยนะคะ และเนื้อข้างในเนี่ย อย่างเช่นทุเรียนเนี่ย เนื้อข้างในเนี่ยจะแน่นนะคะ เมล็ดจะเล็กนะคะ ผิวก็จะบาง รับประทานออกมาแล้วเนี่ย รสชาติจะอร่อย
สารเสริมตัวนี้นะคะ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย ฉีดพ่นทุก ห้า วันหรือ เจ็ด วัน ถ้าหากว่า สามซีซี ก็ใช้ได้ทุกวันค่ะ ฉีดพ่นได้ไม่มีอันตรายต่อตัวเราแล้วก็พืช จะทำให้พืชแข็งแรง ใบก็จะ แตกใบอ่อน ยอดก็จะแข็งแรง ดีค่ะ ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ นี่สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะ แค่ สามซีซี นี่ที่ทางบริษัท ได้ทดลองและทดสอบแล้ว คือ สามซีซี นี่จะดีที่สุด สำหรับฉีดพ่นทุกวันนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับก็จะทำให้ ออกดอกดี กล้วยไม้หรือ เอ่ออะไรก็คือมะม่วง คือฉีดได้หมดเลยค่ะ ทุกๆอย่างเลย ทุกชนิดเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆ หรือพี่ๆทุกทุกท่าน ที่เคยชมมาแล้วในคลิปนี้ คือประสบการณ์ที่ใช้มาจริงๆเนี่ยก็ มันก็สารเสริมตัวนี้ใช้ดีและมีประโยชน์ ต่อ ชาวเกษตรกร มากๆเลย อยากให้ทดลองดูนะคะ คือมันเห็นประสบการณ์แล้วใช้ เห็นผลจริงๆ
ดิฉันคุณแดงค่ะ จะมา พูดถึงประโยชน์ของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่เราได้ ทำการทดลองแล้วนะคะ และ ได้ทำการวิจัยแล้วจากดร.กร สุขเกษมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะบำรุงดิน สามารถใช้สารเสริมบำรุงพืช อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นี้ กับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใช้สารเสริมตัวนี้แล้วเนี่ย ดินของ ท่านเกษตรกรที่เสื่อมจากการใช้สารเคมีเยอะก็ดีนะคะ สามารถปรับสภาพดิน ให้ร่วนซุย มีออกซิเจนในดินเยอะนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นอาหารของพืช ที่สำคัญมาก ต้นพืชจะต้องปลูกลงดินใช่ไหมคะ ถ้าดินดีนะคะ ต้นพืชก็จะเจริญงอกงามค่ะ แต่ถ้า ท่านเกษตรกรที่มีชีวิตเกี่ยวข้องในการทำมาหากินเกี่ยวกับทางด้าน เอ่อ เลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อเป็นเศรษฐกิจ ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นรายได้นะคะ เมื่อใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เทลงไปในน้ำ สามารถจะปรับสภาพจะเป็นสระน้ำก็ดี บ่อน้ำก็ดีนะคะ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะ บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาหรือ เลี้ยงปลาเพื่อเป็น รายได้นะคะ เป็นปลาสวยงามนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ สามารถที่จะใช้ตัวนี้ เทลงไปในสระเลยก็ได้ เพื่อปรับสภาพให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต้นพืช สามารถที่จะรับสารเสริม บำรุงตัวนี้ได้อย่างดีนะคะ โดยจะรับได้ทั้งทางราก และการฉีดพ่นทางใบ สารเสริมบำรุงพืช อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นี่ มีประโยชน์มากเลยนะคะ สามารถ จะทำให้ต้นพืชไม่แคระแกน เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีแมลง
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา